ถ้าพูดถึงอนิเมะเนี่ยนะครับพระเอกของเรื่องเนี่ยมันมักจะเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดาเสมอนั่นแหละใช่ไหมล่ะแน่นอนมันต้องเป็นพวกที่พิเศษกว่าคนอื่นอยู่แล้วเทพกว่าคนอื่นเป็นดาวโดดเด่นที่ปลายฟ้าเลยแต่ถึงแม้จะโดดเด่นยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมักจะไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าแปลกประหลาดครับยังเป็นคนปกติอยู่มีความประหลาดบ้างแต่ว่าไม่มากจนเกินไปครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนะครับในเมื่อเกริ่นมาทางนี้เนี่ยช่องเรามักจะเกริ่นมาทางนี้แล้วจะไปอีกทางครับเอาเป็นอนิเมะที่พระเอกเนี่ยแปลกประหลาดแบบสุดๆนะครับหลุดจากคำว่ามนุษย์ไปเลย7อนิเมะครับที่พระเอกไม่ใช่มนุษย์ถึงแม้จะเป็นตัวประหลาดก็มีหัวใจนะครับคือตั้งชื่อได้แบบว่า <laughs> ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยผมมีความลับนิดนึงของช่องนี้จะบอกให้ทุกคนรู้นะครับคือมันสำคัญมากตั้งใจฟังให้ดีนะครับตอนนี้นะครับช่องเราเนี่ยมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะถ้าเกิดใครอยากจะเป็นพลังในเงามืดให้ช่องเราได้มีค่ามาม่ากันต่อไปเนี่ยก็กดสมัครกันมาเลยครับแต่วันนี้ไปเริ่มกันเถอะเรื่องแรกเลยครับมาเริ่มที่เรื่องแรกเบาๆดีกว่าเป็นพระเอกเป็นซอมบี้ครับถือว่าหลุดจากคำว่ามนุษย์อยู่แต่ไม่หลุดมากนะครับโคเรวาซอมบี้เดซึกะครับเจ้านี่นั่นเหรอซอมบี้คือเรื่องนี้น่ะเหรอซอมบี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยก็เป็นมนุษย์นักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับที่ได้มีโอกาสตายคือมันโดนฆาตกรโรคจิตจิ้มนะครับแต่ว่าก็ไม่ตายจริงหรอกและก็ไม่ได้ไปต่างโลกด้วยครับเพราะว่าถูกน้องคนนี้เนี่ยหญิงสาวน่ารักผมขาวคูลๆคนนี้เนี่ยนะครับชุบชีวิตให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกลายมาเป็นซอมบี้ครับได้รับพลังมากลายเป็นข้ารับใช้จริงๆก็เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับเห็นหญิงสาวน่ารักเหงาหงอยอยู่คนเดียวหน้าเซเว่นใช่ไหมล่ะก็เลยเอาอาหารไปช่วยอะไรนิดหน่อยซึ่งพอพระเอกได้กลายมาเป็นซอมบี้แล้วเนี่ยนะครับกลายมาเป็นบริวารของเธอคนนี้เนี่ยก็ต้องมาคอยดูแลทำกับข้าวทำอาหารคือดูแลดีมากนะดูแลดีจริงๆ feel ว่าเป็นน้องสาวนะครับและแถมซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นซอมบี้ที่ใช้ชีวิตได้ชิลมากนะครับไม่เห็นมีข้อเสียอะไรเลยครับกินข้าวอะไรได้แบบปกติเหมือนมนุษย์ธรรมดาเลยอะไปลงไปเรียนไปทำกิจกรรมคือมีข้อเสียแค่นิดเดียวก็คืออ่อนต่อแสงแดดใช่ไหมล่ะคือข้อเสียน้อยมากแต่ข้อดีเนี่ยมันเยอะมากครับอยู่ได้นานใช่ไหมล่ะโดนฟันโดนโจมตีอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นซอมบี้ไงคือข้อดีมันเยอะมากจริงนะอยากเป็นซอมบี้ในเรื่องนี้จริงๆแต่ที่ว่าดีที่สุดเลยของการเป็นซอมบี้เรื่องนี้เลยก็คือการได้มาเปิดฮาเลมนั่นเองจริงไหมครับพระเอกเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นซอมบี้แล้วได้เปิดฮาเลมครับมีสาวๆเข้ามามากหน้าหลายตาเลยถือว่าเบาๆก่อนแล้วกันเรื่องแรกเป็นซอมบี้ถือว่าไม่ฉีกมากเท่าไหร่นะแต่มาที่เรื่องต่อไปดีกว่าครับผมอยากจะเริ่มใส่ความรุนแรงเข้าไปแล้วครับเอาเป็นอนิเมะที่พระเอกเป็นกระดูกครับแถมยังเป็นกระดูกที่เทพมากๆด้วยนั่นก็คือ Overlord นั่นเองจอมมารพิชิตโลกครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่อง Overlord เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มมนุษย์เงินเดือนที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจนะทำงานเลิกงานมาก็มานั่งเล่นเกมครับแถมยังเอาเงินไปลงกับเกมเยอะมากนะคือเติมจนเทพอะจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับเกมที่เขาทุ่มเทไปเยอะมากเนี่ยก็ได้ปิดตัวลงครับด้วยความที่พระเอกเนี่ยคือมันลงทุนไปเยอะนะครับเติมไปเยอะมากมีความผูกพันกับเกมเคยสร้างอะไรไว้ก็เลยกะจะไว้อาลัยให้กับเกมสักหน่อยไม่ log out เวลาเกมปิดครับแต่ว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดต้องเกิดขึ้นจริงๆก็จะบอกว่าเป็นเรื่องไม่คาดคิดก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คิดกันหมดแล้วครับจับทางได้หมดแล้วว่าเรื่องแนวๆนี้ต้องไปต่างโลกแน่นอนซึ่งพระเอกของเรื่องนี้นะครับก็ได้ไปต่างโลกนี่แหละไปต่างโลกในร่างของตัวละครที่เขาเล่นนะครับเป็นร่างโครงกระดูกคือสมัยเล่นเกมมันชอบมันอยู่กลุ่มที่ชอบเล่นเกม ใน character ตัวเป็น monster ใช่ไหมล่ะตัวเป็นสัตว์ประหลาดพระเอกเนี่ยก็เล่นเป็นตัวร่างโครงกระดูกครับทำให้พอมาอยู่ต่างโลกเนี่ยก็ได้มาอยู่ในร่างนี้คือมันไม่ชวนฝันเลยนะจริงๆเป็นโครงกระดูกเนี่ยแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างสบายเลยครับท่านกระดูกเนี่ยคอยตบไก่ไปเรื่อยครับแถมยังมีมือเท้าติดมาด้วยนะพวก NPC ผู้ดูแลสุสานลูกน้องใช่ไหมล่ะคือตามมาเยอะมากครับทำให้การใช้ชีวิตของท่านกระดูกในต่างโลกเนี่ยนะครับคือสบายชิลๆมากนะมีลูกน้องมาคอยจัดการเรื่องต่างๆให้ครับไล่ตบคนในต่างโลกครับตบไก่ไปวันๆสร้างความยิ่งใหญ่มาที่เรื่องต่อมาเลยนะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าพระเอกเป็นหมาครับคือเป็นหมาจริงนะไม่ใช่แค่หูหมานะครับหูหมาน่ารักน่ารักไม่ใช่ครับแต่เรื่องที่เป็นหมาจริงนั่นก็คือเรื่องยายกรรไกรใจร้ายกับนายหมาดวงซวยครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องยายกรรไกรเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มนักเรียนมัธยมสาย novel นะครับคือเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายมากๆเลยคลั่งนิยายสุดชีวิตแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับระหว่างที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในร้านกาแฟเนี่ยคือนั่งชิลอยู่นั่นแหละครับอ่านหนังสือชิลๆก็ได้มีโจรบุกเข้ามาครับคือมีโจรบุกร้านกาแฟแต่ก็ทำให้พระเอกเนี่ยนะครับถูกยิงครับตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าจะไปแบบว่าเรื่องอื่นแล้วไปต่างโลกแต่ว่าไม่ไปครับไปเข้าร่างของหมาแทนครับเรียกว่าอนาถเลยนะเข้าร่างหมาแหละแต่ว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีครับถึงแม้ว่าเข้ามาในร่างหมาแล้วเนี่ยนะครับก็ได้เธอคนนี้มารับเลี้ยงครับสาวสวยที่เป็นนักเขียนนิยายดังที่พระเอกเคยอ่านนี่แหละนะครับเป็นนักเขียนดังมากๆเขียนหนังสือหลายเล่มมากครับมาคอยรับเลี้ยงพระเอกมาพามาอยู่ด้วยที่บ้านที่มีแต่หนังสือเต็มไปหมดเลยเหมือนเป็นสวนสวรรค์ของพระเอกนะครับแต่ว่าในความโชคร้ายมีความโชคดีอยู่ใช่ไหมแต่ว่าในความโชคดีของความโชคร้ายเนี่ยก็มีความโชคร้ายอยู่อีกครับเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยนะครับสาวสวยนักเขียนนิยายที่รับพระเอกที่เป็นหมามาอุปการะเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาครับเพราะว่าเป็นเอสตัวแม่เลยคือคำพูดคำจานี่แบบคือนี่มันเอสชัดๆนะครับแล้วก็การกระทำโมโหอะไรนี่จะเอากรรไกรหวดอย่างเดียวน่ารักดีนะแต่ถือว่าน่ารักดีนั่นแหละเป็นการตบมุกอะไรของคู่พระนางใช่ไหมล่ะหญิงสาวที่เป็นเอสกับพระเอกที่เป็นหมาลองไปหาดูแล้วกันนะครับถือว่าแหวกใช้ได้นะพระเอกเป็นหมาเนี่ยใช่ไหมมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องเมื่อกี้พระเอกเป็นหมาใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยพระเอกเป็นเสือครับหัวเสือเป็นมนุษย์ครึ่งอสูรใช่ไหมล่ะเรื่องนี้เลยปฐมมนตาตำราพลิกโลกเนี่ยชื่อไทยนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องตำราพลิกโลกตามหาตำราเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีครับที่มีแม่มดมีสัตว์อสูรมีครึ่งอสูรมีความแฟนตาซีมีศาสนาจักรที่คอยไล่จัดการแม่มดนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นตัวประหลาดนี่แหละนะครับเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรเป็นหัวเสือใช่ไหมล่ะตัวใหญ่มากนะแต่ว่าเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นมนุษย์นะทำให้การใช้ชีวิตของพระเอกเนี่ยนะครับมันอยู่ยากมากคือมันอยู่ยากจริงนะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วครับเป็นประจำเข้ามาวุ่นวายชีวิตเสมอครับเป็นตัวประหลาดก็เงี้ยนะครับอยู่ยากในสังคมมากแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับตอนที่พระเอกโตขึ้นมาแล้วนะก็ได้ไปเจอกับเธอคนนี้เข้าครับไปเจอในป่าซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็เป็นแม่มดตัวเล็กน่ารักเลยนะและแม่มดน้อยคนนี้เนี่ยนะครับก็ได้ทำข้อตกลงกับพระเอกที่เป็นหัวเสือเนี่ยว่าให้ช่วยเป็นผู้คุ้มกันให้เธอหน่อยครับทำภารกิจออกตามหาตำราบางอย่างที่มันอันตรายมากๆเลยทำให้พระเอกเนี่ยนะครับต้องการมาเป็นผู้คุ้มกันให้กับเธอคนนี้โดยมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือหญิงสาวคนนี้เนี่ยนะครับจะทำให้พระเอกเนี่ยกลับร่างกายมาเป็นมนุษย์อีกครั้งครับหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จแล้วนะทำให้2คนนี้เนี่ยนะครับมนุษย์เสือกับแม่มดโลลีเนี่ยได้เดินทางด้วยกันครับถือว่าน่ารักดีนะคู่นี้นิสัยอาหารทั้งคู่เลยจริงๆถ้าเปลี่ยนจากมนุษย์หัวอสูรหัวเสือกลายเป็นห มนุษย์หมีนี่น่าจะแบบว่าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะแต่เท่านี้ก็ดีแล้วนะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พระเอกเป็นตัวประหลาดในตำนานเลยคงไม่มีเรื่องไหนที่พระเอกเป็นตัวประหลาดดีกว่าเรื่องนี้แล้วครับนั่นก็คือก้อนฟ้านั่นเองเกิดใหม่ทั้งทีก็เกิดใหม่เป็นสลามไปซะแล้วครับพระเอกจากเรื่องนี้เลยริมารุคุงเรื่องดังอยู่แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มมนุษย์เงินเดือนที่ต้องสิ้นชีพเพราะว่าโดนแทงในชาติก่อนนะแต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับถ้าเกิดโดนแทงในอนิเมะแล้วเนี่ยมันสบายๆชิวๆนะครับต้องได้ไปเกิดใหม่ที่ต่างโลกอย่างแน่นอน ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ไปครับแล้วก็ตามหัวข้อของวันนี้เลยเพราะว่าพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในร่างคนธรรมดานะครับแต่ว่าไปเกิดใหม่เป็นสลามแทนครับดูเหมือนจะอยู่ยากนะเกิดใหม่เป็นสลามมอนกากเนี่ยแต่ว่าโลกแฟนตาซียุคปัจจุบันเนี่ยนะครับสลามมันไม่ได้กากแล้วถ้าเกิดใครดูเรื่องแนวโลกแฟนตาซียุคเก่าเนี่ยสลามมันจะดูแบบง่อยๆใช่ไหมล่ะเป็นสัตว์มอนป่าแรกอะแต่ว่ายุคหลังๆเนี่ยนะครับสลามมันเทพแล้วครับไม่ว่าเรื่องไหนสลามไม่ต้องเทพทั้งนั้นอะแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นที่สุดแล้วครับคือทำได้หลายอย่างมากนะสลามเรื่องนี้แปลงลงแปลงร่างดูดกลืนเหล่าสรรพสัตว์เข้ามาใช่ไหมล่ะใช้พลังของสัตว์นั้นได้ถ้าเกิดกินเข้าไปคราฟนู่นคราฟนี่สร้างยงสร้างยาคือแม่งทำได้หมดเลยเป็นสารพัดประโยชน์ครับเรื่องนี้แล้วก็กำลังจะมาแล้วใช่ไหมล่ะภาคใหม่นะครับรออีกไม่นานนี้เองรออยู่มากคือขายเหลือเกินถ้าพูดถึงเรื่องนี้ทีไรมันต้องขายนะครับเพราะว่าชิวใช่ไหมล่ะภาคแรกดูแล้วเพลินมากแต่ไม่รู้ว่าภาคใหม่จะชิวหรือเปล่านะอาจจะเคร่งเครียดจริงจังก็ได้แต่ว่ายังไงก็ต้องดูครับจริงๆเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยประหลาดสุดๆแล้วครับโดนโลฮิโดโลสาบพานาสูนั่นเองกิ้งก่าหัวกิ้งก่าใช่ไหมล่ะพระเอกเรื่องนี้คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของโลกที่มีเวทมนต์ครับกับเมืองที่พระเอกอยู่ใช่ไหมล่ะซึ่งเมืองที่พระเอกอยู่เนี่ยมันมีแต่ตัวประหลาดทั้งนั้นเลยหัวประหลาดนะครับซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นคนหัวประหลาดเช่นกันครับจริงๆไม่ได้หัวประหลาดทุกคนนะจะมีคนส่วนหนึ่งนะครับหัวประหลาดพระเอกเนี่ยก็เป็นหัวประหลาดครับหัวกิ้งก่าใช่ไหมล่ะแต่ว่าในหัวเนี่ยมีหัวอีกหัวนึงอยู่ครับซึ่งอาจจะเป็นตัวจริงของพระเอกที่ก่อนที่จะเสียตัวตนไปแล้วก็กลายมาเป็นหัวกิ้งก่าเนี่ยซึ่งเมืองที่พระเอกอยู่เนี่ยนะครับมันก็เป็นเมืองที่แบบว่าอยู่ยากมากนะคือสภาพแม่งกังเหลือเกินอ่ะและแถมยังมีอันตรายครับมีประตูคอยเปิดมาพวกคนใช้เวทมนต์เนี่ยก็จะคอยบุกมาทำการทดลองกับชาวเมืองบุกมาต่อสู้ซึ่งพวกบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยนะครับก็ต้องคอยสู้ไงโดยเฉพาะพระเอกเนี่ยนะครับที่เป็นหัวกิ้งก่าเนี่ยก็งับเข้าให้คอยต่อสู้หาคนที่ใช่ครับคนที่อาจจะเป็นคนที่ทำให้ตัวเองกลายมาเป็นกิ้งก่าอยู่ทุกวันนี้ครับถือว่าดีนั่นแหละเลยครับอนิเมะเรื่องนี้อนิเมะ 3D ใช่ไหมล่ะที่ดูแล้วไม่ค่อยขัดเลยอนิเมะ 3D เรื่องอื่นๆที่เคยดูผ่านตามานะของ Netflix หนังลงทุนสร้างขนาดไหนก็ตามแม่งก็ดูแล้วขัดตาเหลือเกินแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าลื่นอยู่ครับแบบผสมใช่ไหมล่ะหรือว่าแบบนี้คือแนวทางที่ถูกต้องของอนิเมะแนว 3D ใช่ไหมพระเอกก็เป็นหัวกิ้งก่าครับตรงตามหัวข้อนี้เลยแล้วข้างในหัวมีหัวอีกหัวนึงอ่ะคือแม่งประหลาดสุดๆแล้วอะเอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้พระเอกก็เป็นหัวโครงกระดูกเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นหัวโครงกระโหลกสัตว์นะนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับเจ้าสาวผมแดงกับจอมเวทอสูรครับคือเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวครับหญิงสาวหัวแดงน้องนางเอกที่ไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตครับจนถูกขายมาเป็นทาสในโรงประมูลแห่งนี้ได้แหละซึ่งคนที่ได้ประมูลตัวเธอไปเนี่ยนะครับก็คือพระเอกของเรื่องเรียกว่าเป็นพระเอกได้ไหมหัวกะโหลกสัตว์นะครับแต่เรียกไปเถอะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ประมูลเธอคนนี้มาครับประมูลนางเอกมาแล้วก็พามาอยู่ในโลกที่แตกต่างนะพามาอยู่ในกระท่อมแห่งนี้ด้วยกันครับกระท่อมแห่งรักเรียกว่าเป็นบ้านแล้วกันอยู่ในป่าที่แปลกประหลาดครับมีความแฟนตาซีเยอะมากไอ้ป่าที่พระเอกพาเธอคนนี้วาร์ปมาเนี่ยซึ่งพระเอกหัวกะโหลกสัตว์เนี่ยนะครับก็หมายตาเธอคนนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับก็เลยให้มาเป็นผู้ชงผู้ช่วยครับมาฝึกเป็นลูกศิษย์แล้วที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ เล็งเอาไว้เป็นเจ้าสาวในอนาคตนั่นเอง คือออกแนวโรแมนติกนิดๆนะ มีความโรแมนติกถึงแม้หัวกะโหลกสัตว์แต่ก็มีหัวใจนะครับ คือมันตรงตามหัวข้อวันนี้จริงๆนะ พระเอกเป็นตัวประหลาดเรื่องนี้ก็ประหลาดสุดๆแล้วครับ และแถมมีหัวใจนะครับ ส่วนนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย